อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสร้างเนาะ ซึ่งอย่างแรกเนี่ยกระจกตรงเนี้ยทุกคนจะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ แทนกระจกตรงนี้ อย่างต่อมาบล็อกตรงนี้ก็จะเอาไปสร้างในฟาร์มนั่นเองเนาะ ซึ่งจะเอามาทดแทนตรงกระจกตรงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ observer แล้วก็นั่งรางเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยจะใช้เป็นบันไดลิงแทนก็ได้นะ หน้าต่างไม้ ซึ่งหน้าต่างนี้เราจะได้จากพวกต้นไม้ที่อยู่ใน Nether เนาะ ถังลาวา สี่ อันนะ piston แล้วก็บล็อกที่จะเอาไว้ mark จุดเนาะ จะใช้ประมาณแบบนี้ ซึ่งบล็อกตรงนี้เราจะให้มันแตกต่างจากบล็อกตรงนี้ เพื่อที่จะ mark จุดและสามารถสร้างได้ง่ายขึ้น ชัดเจนมากขึ้นเนาะ อย่างต่อมาก็คือ slab เนาะ เป็นแบบนี้เลย กล่อง สอง อัน hopper แล้วก็ trident ที่ใกล้พังแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน อย่างสุดท้ายก็คือรีเวอร์ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะเอาไว้สร้างในคลิปนี้เนาะ สำหรับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราดูตรงกงตรงนี้ก่อนว่ามันใช้งานได้ตามปกติทั่วไปหรือเปล่า เพราะบาง map เนี่ยตรงกงตรงเนี้ยมันใช้งานไม่ได้เลย หรืออาจจะมีบั๊กต่างๆภายในเกมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราดูแบบนี้ ถ้ามันเกิดออกมาแบบเมื่อกี้แสดงว่าสามารถทำฟาร์มณบริเวณตรงนี้ได้ตามปกตินั่นเอง ส่วนอย่างต่อมาเนี่ยถ้าเราจะสร้างฟาร์มเนาะเราต้องหาพื้นที่ให้เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครที่เจอสถานที่ในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมฮะ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเพดานเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่เราสร้างเนี่ยเราจะสร้างได้ลำบากมากขึ้น ผมก็เลยแนะนำว่าให้หาพื้นที่ของฟาร์มเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลย ตอนที่เราสร้างฟาร์มเนี่ยเราจะสามารถสร้างฟาร์มได้ง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนั่นเอง แล้วอย่างต่อมาเนี่ยถ้าเราจะเดินมาสร้างฟาร์มเลยเนี่ยมันจะลำบากเนาะ เพราะมีพวกนี้เกิดกันเต็มเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราไปที่ setting ก่อนตรงนี้ จากนั้นให้เราเปลี่ยนตรงนี้ เป็นโหมด Peaceful เห็นไหมฮะ มันจะหายไปทันทีเลย เราจะสามารถสร้างฟาร์มตรงนี้ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทีนี้ให้เราวาง slab เนี่ยด้านบน แบบนี้เลย จากนั้นให้เราขุดข้างๆตรงนี้ออกให้หมดเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รวมถึงรั้วด้านบนด้วย หลังจากที่เราขุดออกทั้งหมดแล้วเนาะ แล้วเราก็ขุดลึกลงไปด้านล่างตรงนี้ สี่บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แล้วก็ตรงบล็อกด้านล่างกรงเนี่ยให้เราขุดลึกลงไปเท่ากันเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ และให้เราขุดทางด้านซ้ายฝั่งนี้ก็คือด้านซ้ายของกรงเนาะให้เราขุดลึกลงไปเท่ากันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทีนี้ให้เราวางบล็อกที่เราจะ mark จุดเนาะผมจะใช้เป็นบล็อกนี้บล็อกสีขาวลักษณะแบบนี้แล้วเราก็วางด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ ต่อมาเนี่ยให้เราขุดบล็อกทางด้านข้างเนี่ยให้มันเท่ากันเหมือนตรงกลางเลย ก็คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เนาะ แล้วเราก็ขุดออกให้หมดเลย พอทุกคนขุดแล้วเนี่ยเราจะได้ลักษณะแบบนี้ ให้เราย้ายบล็อกที่เรา mark เนี่ยมาไว้ด้านล่างแทน ก็คือวางลงมาเนาะแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ให้เราขุดออกได้เลย แล้วก็ด้านบนเนาะ จากนั้นด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ตรงนี้ ด้านบนเนี่ยสามารถขุดออกได้เลย แค่นี้เองเนาะ อย่างต่อมาเนี่ยให้เราวางบล็อกในแต่ละฝั่งเนี่ยห้าบล็อกจะเป็นลักษณะแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ฝั่งนี้ก็ห้าบล็อกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะได้แบบนี้เนาะ ให้เราตีกรอบด้านข้างให้มันชนกันนะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้มันจะติดกับกำแพงเนาะ ให้เราขุดออกให้หมดเลย จากนั้นเราก็สามารถตีกรอบได้เหมือนเดิม แล้วช่องว่างตรงกลางเนี่ยให้เราวางบล็อกปิดให้หมดเลย แล้วทีนี้ให้เราวางกำแพงด้านข้างนะ ตรงมุมตรงเนี้ยในแต่ละมุมนะ ให้เราวางสูงขึ้นไปเนี่ยแปดบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ทำแบบนี้ทุกมุมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นให้เราวางด้านบนให้มันชนกันแบบนี้เลย คล้ายๆกับด้านล่างเลย เราจะได้แบบนี้เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะใช้กระจกปิดล้อมรอบทั้งหมดตรงนี้เลย หรือบางคนอาจจะใช้เป็นบล็อกอื่นแทนก็ได้ แต่ผมเนี่ยจะใช้เป็นบล็อกกระจกละกันเนาะ ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งชั้น เห็นไหมฮะ ตัวอย่างจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย วางปิดให้หมดเลย ตรงจุดตรงกลางที่เรา mark ไว้เนี่ยเห็นปะ ให้เราขุดออกได้เลย จากนั้นขุดลึกลงไป สาม บล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ขุดให้มันเท่ากัน แล้วด้านบนให้เราใช้หน้าต่างไม้ที่อยู่ในนรกนะ ก็คือจะเป็นต้นไม้สีแดงแบบนั้นเห็นป่ะ หรือจะเป็นต้นไม้สีฟ้าแบบนี้ก็ได้ ตัดไม้พวกนี้แล้วก็เอามาค้าเป็นหน้าต่างไม้นั่นเอง แล้วเราก็เอามาใช้ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ เปิดหน้าต่างเนาะ จากนั้นให้เราลงไปตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ขุดด้านข้าง แล้วด้านบนตรงนี้เราก็ขุดออกด้วยนะ จะเป็นแบบนี้เหมือนกับด้านล่างเลย ต่อมาเนี่ยให้เราวางพิสตันตรงกับบล็อกตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะวางบล็อกให้ดูง่ายๆเนาะ ตรงนี้ แล้วก็วางพิสตันเนี่ยด้านล่างตรงนี้ อันนี้คือทำให้ดูแบบง่ายๆ แล้วเราก็มายืนฝั่งนี้เนาะ ถ้าเราไม่มีบล็อกเนี่ย เราก็สามารถต่อบล็อกออกมา แล้วเราก็ยืนวาง observer ตรงนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยให้เรายืนแบบนี้หันหน้าไปทางนู้น วาง observer piston แล้วก็ตรงนี้วาง observer เนาะ ให้เราขุดด้านหลัง วางแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ขุดออกเนาะ วางแบบนี้ แล้วก็ piston ตรงนี้ก็เหมือนกัน ขุดตรงนี้ observer ขุดตรงนี้ วาง observer piston observer แล้วก็ยืนที่เดิมตรงนี้เนาะ วาง observer เราจะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วบล็อกตรงเนี้ยเราก็ขุดออกได้เลยเนาะ ทีนี้ให้เราขึ้นไปด้านบนก่อน จากนั้นยืนด้านหน้าของฟาร์มเราเนาะ ฝั่งนี้เป็นทางเดิน ถือว่าเป็นด้านหน้าเนาะ ให้เราขุดบล็อกตรงเนี้ยให้มันตรงกับตรงกลางเห็นป่ะ สองบล็อกตรงนั้น ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ แล้วเราก็ขุดลึกลงไป สาม บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฝั่งนี้เท่ากัน หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ลงไป จากนั้นขุดด้านหน้าจนกว่ามันจะทะลุนะ แบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ด้านล่าง แบบนี้เลย ทีนี้ด้านข้างเนี่ยเราก็สามารถใช้บล็อกเดิมในการปิดได้นะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตรงมุมตรงนั้นเห็นป่ะ ที่เราขุดไว้เนาะ เราก็อุดได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว ทีนี้เราก็สามารถใช้บล็อกของเราเนี่ยในการอุดตรงเครื่องตรงนี้ได้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังเนาะ เราจะได้แบบนี้ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้เป็นบล็อกกระจกแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นบล็อก slab แบบนี้ก็ได้นะ ตรงเนี้ยมันไม่มีบล็อกเนาะ เราก็สามารถอุดได้เลย แบบนี้ แล้วเราค่อยวาง slab ด้านบนในลักษณะแบบนี้ ซึ่งการวาง slab เนี่ยเพื่อที่จะสามารถใช้ดาบในการตีตรงนี้ได้นั่นเอง แล้วเครื่องตรงนี้เราสร้างขึ้นเพื่อเป็นการฆ่าโดยอัตโนมัติ ถ้าทุกคนมี trident ในลักษณะแบบนี้ ให้เราปา trident เนี่ยเข้าไปด้านหน้าตรงนั้นในลักษณะแบบนี้ จากนั้นวางคันโยกตรงนี้ กดคันโยกสองที หนึ่ง สอง เห็นไหมฮะ เราจะได้แบบนี้เลย แล้วถ้าเราจะปิดเนี่ย ให้เรากดคันโยกลงมานะ เห็นปะ เป็นการปิดเรียบร้อย แล้วทีเนี้ยเราจะเก็บของตรงนี้อย่างไรใช่ไหม ง่ายๆก็คือให้เราขุดตรงนี้ออกก่อน แบบนี้ แล้วก็ด้านบนเดินไปเก็บ trident ก่อน จากนั้นให้เราขุดสองบล็อกนี้ แล้วเราก็วาง hopper ด้านหน้าตรงนั้นแบบนี้ แล้วก็ด้านใน ส่วนบล็อกตรงนี้เราจะเปลี่ยนก็ได้นะ ให้มันดูดีขึ้นเนาะ แบบนี้ แล้วเราก็ขุดฝั่งนี้ออก จากนั้นวาง piston ตรงนี้ กดย่อก่อนนะ แล้วเราก็วาง แล้วเราก็เดินออกมาเนาะ จากนั้นยืนชิดมุมนี้ หันหน้าไปทางนู้น วาง observer ตรงนี้ เราต้องวางให้มันถูกต้องนะ มันถึงจะสามารถใช้งานได้ จากนั้นใช้ trident อันเดิมเนี่ย ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะ ปาเข้าไป ตรงนั้น แบบนี้เลย แล้วเราก็วาง slab ด้านบนเหมือนเดิม ด้านหน้าตรงนี้ให้เราขุดออก จากนั้นวางกล่อง แค่นี้เองก็จะเป็นการเก็บของจากในฟาร์มนี้แล้วนั่นเอง ทีนี้ด้านบนตรงนี้เราจะใช้เป็นบันไดลิงก็ได้ หรือจะใช้เป็นนั่งราง แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เนาะ แล้วขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะวางลาวาด้านในฟาร์มของเราเนาะเพื่อที่จะสามารถใช้ฟาร์มนี้ได้แบบสมบูรณ์ ซึ่งเราจะขุดกระจกด้านในตรงเนี้ยออกไปก่อนเนาะเราจะขุดตรงไหนก็ได้นะ อย่างเช่นฝั่งด้านขวาตรงนี้ ให้เราขุดด้านบนตรงนี้ ไม่ใช่ขุดด้านล่างนะ ให้เราขุดด้านบนตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ให้เราทำอย่างรวดเร็วนะ ก็คือวางลาวาในแต่ละมุมอย่างรวดเร็วเลย แบบนี้นะ มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วเราก็รีบขึ้น เราจะสามารถหนีลาวาที่มันไหลได้ แล้วเราก็อุดกระจกตรงนี้เหมือนเดิม แค่นี้ฟาร์มของเราเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเอง ให้เราลงไปเปิดเครื่องของเราก่อนด้านล่างตรงนี้เนาะ แบบนี้ จากนั้นให้เราขึ้นมาด้านบน แล้วเราก็ไปที่ Setting จากนั้นเปลี่ยนโหมดตรงนี้เป็นโหมด Hard แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมฮะมันเกิดออกมาแล้วแล้วเราก็สามารถยืน เอ เอฟ เค ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเราจะได้เลเวลและได้ของเข้ากล่องตรงนี้ง่ายๆแบบนี้เลยหรือบางคนบอกว่าพี่เครื่องตรงเนี้ยมันฆ่าอัตโนมัติใช่ไหมแต่มันได้น้อยอ่ะพี่ผมใช้ดาบตีแทนได้ไหมก็สามารถใช้ได้ถ้ามันลงมาเนี่ยเราก็เปิดเครื่องตามปกติเนาะเราก็สามารถใช้ดาบตีแบบนี้ได้เลย มันก็ drop ออกมาเหมือนกันเข้ากล่องตรงนี้เหมือนกันและเลเวลก็เข้าตัวของเราเหมือนกันเลยแค่นี้เองสำหรับการใช้งานในฟาร์มเนาะเห็นไหมฮะ นี่เรียบร้อย แล้วสำหรับใครที่สงสัยว่าพี่แล้วด้านบนตรงเนี้ยเราไม่ต้องปิดเหรอพี่จริงๆแล้วเราไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่าตอนที่มันเกิดออกมาเนี่ยมันจะโดนลาวาตรงนี้แล้วก็ไหลลงด้านล่างตรงนี้ทันทีเลยมันจะไม่สามารถบินย้อนขึ้นมาด้านบนได้ดูนะเห็นไหมติดลาวาปุ๊บเดี๋ยวมันจะลงไปเองแบบนั้นเลยกลไกของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งด้านบนตรงนี้ถ้าใครที่กลัวว่าเฮ้ยมันจะบินออกมาก็สามารถปิดด้านบนตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ปิดเพราะว่ามันจะเปลืองบล็อกมากจนเกินไปเนาะถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะบ๊ายบายจ้า